พบผู้ติดเชื้อ 67 คน โดยส่วนใหญ่ติดจากการไปร่วมงานเลี้ยงวันเกิดที่ชลาลัยภูวิลล่าอำเภอปากช่อง นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา มีหนังสือถึงผู้อำนวยการกีฬาแห่งประเทศไทยภาค 3 นครราชสีมา ขอใช้อาคารชาติชัยฮอลล์ภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา จัดตั้งเป็นโรงพยาบาลสนามรองรับผู้ป่วย 120 เตียง ซึ่งคาดว่าจะเตรียมการแล้วเสร็จภายในสัปดาห์นี้ ขณะเดียวกันกระทรวงมหาดไทยออกประกาศให้ผู้ที่มาจากพื้นที่เสี่ยงเข้าจังหวัดนครราชสีมา จะต้องกักตัว 14 วัน ที่จังหวัดเลยนายชัยธวัฒน์เนียมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนำทีมสาธารณสุขอำเภอเมือง เทศบาลเมืองเลย เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอ และผู้ประกอบการ ล้างทำความสะอาดสถานบันเทิงที่ผู้ติดเชื้อเคยไปใช้บริการ เช่นเดียวกับที่จังหวัดมุกดาหารมีคำสั่งปิดสถานที่ท่องเที่ยว หาดทรายกลางแม่น้ำโขงหลังพบผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อเพิ่ม 1 คน